เมื่อคืนวันแห่งความสุขของคุณตาคุณยายกำลังจะหวนกลับมาสู่สถานสงเคราะห์คนชราอีกครั้ง กับบรรยากาศงานลอยกระทงที่จะมาส่งตรงความสุขให้แก่ทุกคนครับโดย Kids อาสาที่จะมาร่วมเป็นอาสาสมัครในครั้งนี้ก็คือสองหนุ่มน้อยน้องปังปอนและน้องแพรนครับ
วันลอยกระทงสำคัญยังไงครับ
อ้าว
อ้าว
รู้ไหมครับเนี่ย
อืมรู้แต่ว่ามันคือวันลอยกระทงค่ะ
วันลอยกระทง
แล้วเราลอยกระทงเพื่ออะไรครับรู้ไหม
ขอขมาลาโทษ
ขอขมา
พระแม่คงคา
แล้วเราเคยจัดงานจัดกิจกรรมอะไรมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
แล้วถ้าเราต้องจัดกิจกรรมวันลอยกระทง ให้คุณตาคุณยาย
อ้า
คิดว่าจะทำได้ไหมครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับก็ยังไม่รู้ไงครับตื่นเต้นว่าเราจะเจออะไรครับ
ลอยกระทงส่งความสุขครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เคยไปงานรำวงไหมเคยไปงานวัดไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหมเดี๋ยว ต้องลองนะวันนี้นะโอเคเปล่า
อ๋อ
โอเคไหมอ่ะจับมือสัญญาสู้ๆ
ครับ ครับผม
หลักๆเลยเราต้องการจะสร้างเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆแล้วก็คนอื่นทั่วไปที่อยู่ในชุมชนนะครับให้ให้รู้สึกว่า กำลังใจมันสร้างขึ้นได้แล้วก็คุณค่าในชีวิตเองเนี่ยมันสามารถสร้างขึ้นได้ผ่านกระบวนการต่างๆที่เราทำครับ
ในวันนี้น้องๆพาทุกคนมารู้จักกับกลุ่มดินสอสีรุ้ง ซึ่งเป็นกลุ่มจิตอาสาที่สร้างความสุขและเสริมสร้างกำลังใจให้แก่ผู้คน โดยในครั้งนี้กลุ่มดินสอสีรุ้งร่วมกับคนในชุมชนบ้านพักรถไฟก่อสร้างบางซื่อเพื่อมาทำกิจกรรมลอยกระทงส่งความสุข ที่เด็กๆ Kids อาสาของเราจะมาร่วมด้วยในวันนี้ครับ
ก่อนที่เราจะเอาความสุขไปมอบแสดงว่าเราต้องมีความสุขก่อนหรือเปล่าครับ เนาะคือถ้าเราไม่มีความสุขก่อนเนี่ยเราไม่สามารถจะเอาความสุขไปไปมอบให้คนอื่นได้เลยเราก็จะกลายเป็นว่าเราจะไปขอจากเขาแต่ครั้งนี้จะไม่ละทุกคนจะทำหน้าที่ในการที่จะไปส่งมอบความสุขจ้องมาเลยให้เขารู้ว่าเราส่งความสุขให้เขาอยู่จ้องด้วยสายตาพิฆาตเลย <laughs> ส่งความสุขนะส่งความสุขนะครับจะทำยังไงก็ได้ให้พี่เขาได้เกิดการเรียนรู้ อะไรก็ได้สมมติว่าอยากให้พี่เขารู้ว่าอันนี้คือ อะไรก็ให้พี่เขาอะไรอย่างนี้นะครับอ่าไม่มีการคุยกันนะ จับเวลาครับสิบนาทีไปเลยครับเป็นใบนะครับทำยังไงก็ได้นะ ที่ไหนก็ได้ในห้องก็ได้ข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวใกล้หมดเวลาจะตามไปนะครับอยากจะพาพี่เขาไปเรียนรู้เรื่องอะไรเชิญเลย
เกมจับคู่ปิดตาเป็นใบ้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางกลุ่มดินสอสีรุ้งนำมาสร้างความสนิทสนมระหว่างอาสาสมัครด้วยกันทั้งยังสอดแทรกการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการไปดูแลคุณตาคุณยายที่สถานสงเคราะห์ในวันจริงด้วยครับ
ก็ดูเขากระตือรือร้นนี่นะครับรู้สึกเขา alert อ่ะ รู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่เหมือนกับอยากใช้พลังให้หมดอ่ะพลังเขาเยอะเขาอยากปล่อย ดังนั้นต้องพยายามหากิจกรรมให้เขาทำอะไรเงี้ยครับเหมือนเขากระตือรือร้นแล้วก็ใส่ใจนะครับ
ผัดกันว่าให้เด็กเป็นคนหลับตาบ้างให้ผู้ใหญ่เป็นคนพาไปเรียนรู้บ้างครับ
จับตานะเด็กๆไม่ลืมตาครับซื่อสัตย์นะอ้าว
ก็รู้สึก กลัวแล้วก็เสียวๆอยู่ว่า เราจะเขาจะพาเราไปจับอะไร แล้วเราจะสะดุดไหมหรือไปเหยียบสิ่งอันตรายไหม
ใช่เราเรื่องการการจูงครับการพยุงครับเพราะว่าคุณตาคุณยายเดินไม่ค่อยไหวแล้วเราก็สายตาไม่ค่อยดีอาจจะสะดุดอะไรแต่แล้วก็ล้มได้ครับ
ปังปอนรู้สึกไงครับ
รู้สึกลุ้นครับลุ้นว่าจะไปไหนจะเขาจะพาเราไปไหนจะชนอะไรหัวแตกหรือเปล่า
เออรู้สึกลุ้นเลยนะลุ้นเลยนะ กำหนดการมาแล้วแต่แด เราจะเดินทางโดยรถบัสนะครับเจ็ดโมงรถออกไปถึงที่นู่นแปดโมงใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ กิจกรรมพวกนี้ ไม่ได้แบบว่าสร้างขึ้นมาเพื่อให้เล่นเกมสนุกเท่านั้นเนาะเพื่อให้เขาได้ออกกำลังกายแล้วคุณตาคุณยายเองเนี่ยเขาได้รื้อฟื้นความหลังอะสมัยตอนที่เขาเป็นสาวๆเนาะไปตักโยนห่วงไปเที่ยวงานวัด เล่นเสร็จปุ๊บคุณตาคุณยายได้กี่คะแนนนะครับคะแนนเนี่ยสะสมเอาไว้เพื่อจะมาแลกลูกปิงปองเดี๋ยวจะอธิบายว่าลูกปิงปองเนี่ยเอาไปแลกไปทำอะไรเนาะหลังจากการแสดงหนึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บ เราจะเข้าสู่บรรยากาศของงานลอยกระทงแล้วนะครับแล้วก็จะประกวดกระทงกันว่ากระทงทีมไหนสวยที่สุดรางวัลเป็น ยังไม่ได้คิด <laughs> เริ่มเข้าสู่การประกวดหนุ่มน้อยกับสาวน้อยนพมาศใครมีข้อสงสัยอะไรบ้างยกมือหน่อย
ก็รู้สึก ตื่นเต้นครับเพราะว่า เราไม่เคยเจอ อาสาสมัครเยอะขนาดนี้ เราเจอเราเคยเจอก็ไม่เยอะขนาดนี้ก็เป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งคนเล็ก เอ่อมีแค่ หนึ่งสองสี่ห้าคนแต่ที่นี่มีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งเพื่อน ก็ได้ รู้จักคนมากขึ้นครับ
เสร็จปุ๊บกลับจากประชุมเราจะทำหัวใจกันแล้วก็ทำการ์ดอวยพรกันนะช่วยกันตกแต่งระบายสีและเขียนข้อความดีๆเพื่อจะส่งให้คุณตาคุณยายนะครับ
ในช่วงบ่ายน้องๆและเหล่าอาสาสมัครมีการซ้อมร้องเพลงจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับไปมอบความสุขให้กับคุณตาคุณยาย รวมไปถึงการซักซ้อมการแสดงที่จะเป็นสิ่งที่สร้างสีสันแห่งสายรุ้งในวันจริงครับ
บอกว่า ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนนานครับแล้วก็อายุยืนนานครับ
หลายๆท่านตอนที่เราเป็นเด็กเรามักจะนึกถึงอนาคตข้างหน้า แต่เมื่อวันเวลาที่เราเฒ่าแก่ลงไปเราจะนึกถึงความหลัง การที่ พี่ๆจิตอาสาร่วมกับแพนกับปังปอนเนี่ยได้ไปจัดงานงานหนึ่งซึ่งเป็นงานลอยกระทงซึ่งมันคงแตกต่างกับ ปัจจุบันนี้โดยคอนเซ็ปต์ในการจัดงานคือต้องการย้อนอดีตมีการรำวงมีการทำกิจกรรมต่างๆแปลกจังเลยเมื่อคนเราจดจำอดีตมักจะจำอยู่สองอย่างคือหนึ่งคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในอดีต สองคือความสุขที่เกิดขึ้นในอดีต งานวัดความลื่นเริงในวัดในครั้งก่อนอดีตเนี่ยมันจึงเป็นภาพจำของคุณตาคุณยายที่อยู่ในบ้านพักซึ่งน้อยนักจะได้มีภาพจำเหล่านี้การที่พี่ๆอาสาพร้อมกับแพนกับปังปอนได้ย้อนอดีตให้ท่านซึ่งมันย้อนได้โดยเวลาไม่ได้ก็จริงแต่เป็นการย้อนด้วยความรู้สึกมันจึงเป็นการสร้างคุณค่าให้กับคุณตาคุณยายได้มีรอยยิ้มไปประดับบนใบหน้าจึงเป็นสิ่งที่ดีงามมากในสังคมเจริญพร
วันนี้ก็เป็นวันที่เด็กๆและเหล่าอาสาสมัครตื่นกันมาตั้งแต่เช้าตรู่
เอา
เพื่อที่จะออกเดินทางไปส่งมอบความสุขนั่นเองครับ
อะไรขอให้มาแจกเขาไม่ได้ให้มากิน
โดยการเดินทางไปสถานสงเคราะห์ในครั้งนี้ทางชุมชนบ้านพักรถไฟก่อสร้างบางซื่อ และกลุ่มดินสอสีรุ้งได้รับความร่วมมือจากพี่ๆทหารที่มาอำนวยความสะดวกเรื่องยานพาหนะในการเดินทางครับ
เออตอนนี้แปดโมงครับ
ตอนนี้ครับได้เวลาแปดโมงแล้วนะเนี่ย
แปดโมงครับ
ตอนนี้กำลังจะไป
ไป ไป
บ้านพักคนชราที่นครปฐมครับ
สถานสงเคราะห์คนชรานครปฐมเกิดจากอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมอบที่ดิน สิบเอ็ด ไร่ ให้คนที่ใจบุญในจังหวัดนครปฐมสร้างสถานสงเคราะห์ มีหน้าที่อุปการะดูแลผู้สูงอายุที่ขาดที่อยู่อาศัยขาดญาติและฐานะยากจน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมดีๆของกลุ่มดินสอสีรุ้งชื่อโครงการเราดูนะครับข้างบนลอยกระทงส่งความสุขแสดงว่าไม่ใช่ลอยกระทงแบบธรรมดาต้องลอยกระทงแบบลอยไปด้วยและส่งความสุขไปด้วยนะครับหันไปยิ้มให้เพื่อนที่มากับเราซ้ายขวาหน้าหลังฝั่งตรงข้ามเราทั้งหมดเลยแล้วทักทายจับมือเขาหน่อยเลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะ วันนี้การเช็คอินของเราจะให้เช็คเป็นดินฟ้าอากาศละกันเพราะว่าเรามาพร้อมกับฝนตกนะครับปกติเราจะเช็คอินในสภาวะปกติอยู่แล้วว่าเรารู้สึกยังไงเนาะวันนี้เราจะเช็คอินตัวเราเองเป็นแบบสภาพอากาศดีกว่า ว่าตอนนี้ใจของเราเนี่ยเป็นสภาวะอากาศแบบไหนเนาะ
มันสดชื่นนะเช้าเช้าแล้วก็วันนี้อยากจะอยากจะให้ตัวเองเป็นเป็นความสดชื่นของทุกคนก็จะทำให้เต็มที่
พอฟ้าหลังฝนจะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดรุ้งใช่ไหมคะ ทีนี้เช้าวันนี้ไม่เห็นรุ้งค่ะ แต่ได้มาพบกลุ่มดินสอสีรุ้ง ซึ่งสีรุ้งนั้นประกอบด้วยสีต่างๆเจ็ดสี ก็เปรียบเสมือนกับพวกเราทุกๆคนนะคะ ที่มากันต่างสีสัน เรามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะในวันนี้
สวัสดีครับ ชื่อแพนนะครับ ตอนนี้ก็ เปรียบเสมือนพระอาทิตย์นะครับ ให้ความรักและความอบอุ่นกับคุณปู่คุณย่าครับ
เหมือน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 ร้อนครับเหมือนอากาศร้อนครับเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกสดชื่นครับจะได้ทำอะไรได้อย่างดีๆครับ
สิ่งที่คนทุกคนตั้งใจทำวันนี้คือการมามอบความสุขให้คุณตาคุณยายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและจะเป็นสิ่งคุ้มค่าฝังอยู่ในความทรงจำของเราที่มีจิตอาสาทุกคนนะคะ
กิจกรรมส่งต่อความสุข เริ่มต้นด้วยการสร้างความคุ้นเคยกับคุณตาคุณยาย ผ่านการพูดคุย การสัมผัส บีบ นวด ซึ่งนับเป็นสิ่งเล็กๆที่เด็กๆ สามารถส่งต่อความห่วงใยให้แก่พวกท่านได้นั่นเองครับ
เกมนี้ชื่อเกมกอดนะครับนับหนึ่งสองสามเราจะกอดกันนะครับหนึ่งสองสาม
เกมก่อน
อ่าเด็กๆทุกคนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทุกคนเดินมาหยิบคนละหนึ่งใบเลยครับผมอาสาสมัครของเราวันนี้อยากให้เด็กๆค่อยๆเปิดแล้วก็อ่านให้คุณยายฟังแล้วก็มอบการ์ดนี้ให้คุณยายนะครับเชิญครับผม
ขอให้คุณยายคุณตามีความสุขกลุ่มนี้สอสีลุงครับ
ขอให้คุณยายมีแต่ความสุขสดชื่นสดใสปราศจากโรคภัยรักมากๆนะครับรักคุณยายมากๆเลยนะครับ สวดมนต์ก่อนนอนไหมคุณยาย บุญจะได้คุ้มครองครับยายจะได้อยู่นานๆ
หัวใจแห่งความประทับใจนะครับอยากให้เด็กๆเขียนแล้วก็กลั่นกรองข้อความจากคุณตาคุณยายให้ดีนะครับเดี๋ยวครูแบ๊กจะเดินไปแจกเชิญเลยครับผม
คุณยายใส่คุณยายเท่แน่เลย นั่งรถเล่นกันไหม เดี๋ยวพาไป ไปดูไปดูเขาเตะปี๊บไปดูเขาเตะปี๊บดีกว่า
สไตล์สไตล์
โอ้โหเอาท่าด้วยเอาท่าด้วยครับเอาลูกต่อไปเอาท่าด้วย
หลังจากที่คุณตาคุณยายสนุกสนานกับเกมต่างๆแล้วก็ถึงเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งเด็กๆก็มีหน้าที่ดูแลคุณตาคุณยายด้วยล่ะครับ
ชอบตอนที่กินข้าวที่นี่ครับ อาหารอร่อยดี
เมื่อการแสดงของกลุ่มดินสอสีรุ้งเริ่มต้นขึ้นความสนุกสนานและรอยยิ้มแห่งความสุขของคุณตาคุณยายเหล่าอาสาสมัครและนักแสดงทุกคนก็ปรากฏอยู่ทั่วสถานสงเคราะห์คนชรานครปฐมแห่งนี้ครับ
ยังมีกลุ่มบุคคลที่เห็นคุณค่าเขาในช่วงบั้นปลายชีวิตก่อนหมดลมหายใจอะค่ะเขามีความรู้สึกว่าตัวเขามีค่ามากเลยอะค่ะ มีอะไรที่มาแสดงแบบนี้มันต้องมีการซ้อมมีการใช้งบประมาณโอ้โหเขาเห็นคุณค่าตัวเรามากเลยนะเขาเขามีความรู้สึกว่าเขา ตายไปแล้วก็ไม่เสียชาติเกิด ที่เขา ที่กลุ่มดินสอทำให้อะ
และแล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกระทงลำน้อยๆกำลังจะได้รับการบรรจงประดิษฐ์ขึ้นด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันของอาสาสมัครเด็กๆและคุณตาคุณยายทุกคนครับ
เราก็ได้อันนี้แล้ว ไม่เอาคุณตา
เราจะเอาใบตองให้มันเป็นอย่างนั้นยังไงอะ
เราต้องหาอันนี้ติดไปก่อนแล้วเราก็ค่อย เอาสีม่วงเจาะ
อ่าปักดอกไม้เลย
นี่นะครับกระทงของคุณตาครับ
เอ้าใส่ได้ด้วย เย้
เมื่อกี้ทำกระทงครับ
ทำกระทงไงครับ สนุกครับ
สนุกดีครับ
เคยทำหรือยัง
เคยทำแล้วคัรับ
เคยคร บ
แต่
ตอนแรกทำไม่ได้
เอ้าก็ตอนแรกคือที่ปอนทำคือมันมันจะมาแบบเป็นใบบัวให้เราม้วนแล้วก็ติดติดติดเอาแต่อันนี้ต้องพับแฟบพับอีก
แต่ตอนแรกของแพนก็แบบเป็นสำเร็จรูปมาให้เลย
นี่แน่ขี้โกง
แล้วก็พอครั้งที่สองเขาก็ให้ทำเอง เขาก็ให้แบบทำเป็นกีบเองอะครับ
คิดว่ากระทงของเราจะลอยน้ำได้ไหม
ลอยดีครับ
ลอยครับ เพราะว่า
ไม่ลอยก็จบ
บรรยากาศของงานลอยกระทงในอดีตเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับ เพราะงานนี้อาสาสมัครได้ยกฟอร์รำวงมาไว้ที่นี่ดูแล้วสนุกกันทั้งคุณยายคุณตาและหลานๆเลยนะครับเนี่ย
เปิดรอไว้เอง
สนุกไหมครับ สนุกครับ เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ
และในช่วงของงานรำวงนี้เองที่ทางทีมงานได้ขอความร่วมมือกับครอบครัวน้องปังปอนและน้องแพลนให้มาร่วมเซอร์ไพรส์น้องๆในงานวันนี้ด้วยครับ
รู้สึกตอนแรกหันไปหันไปทำไมทำไมมองพี่แพนอยู่ดีพวงมาลัยมายังไงหันไปเฮ้ยคุณแม่พี่แพนแล้วพอปอนพอมีคนมาเคาะพวงมาลัยหันไปอีกทีอ้าพ่อมา รู้สึกตกใจครับว่าทำไมจู่ๆก็มา
แพนบอกว่าพ่อไม่ต้องตามมานะเพราะมันไกล แล้วพ่อเขาก็ตามมา
และวันนี้จึงเป็นอีกวันแห่งความสุขของครอบครัวที่ได้มาร่วมรำวงด้วยกันครับ ความสุขที่ทุกคนตั้งใจมาส่งมอบให้กับคุณตาคุณยายในวันนี้ คงสรุปได้จากบรรยากาศสุดท้ายแห่งการจากลาที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทุกคนครับ
ก็ดีค่ะ สบายใจ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นพวกหนูๆเนี่ย
ถ้าประเทศไทยมีคนอย่างเนี้ยอย่างกลุ่มดินสอสีรุ้งเนี่ยมากๆก็จะดีมากประเทศชาติไทยจะเจริญรุ่งเรือง
สุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์และทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
ทุกคนมีอะไรในใจ
สุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป
รู้สึกสนุกครับ สนุกตรงที่ได้ได้เจออะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยครับ
คุณยายเขาจะรู้สึกมีความสุขเพราะว่าบางทีคุณยายเขา หลานหรือลูกๆเขาก็ไม่ได้มาหาคุณยายเราเลย มามาปลอบใจมากอดมาให้ความให้คำอวยพรแก่คุณยาย
สิ่งที่ปังปอนกับแพนได้รับเลยที่พระอาจารย์มองเห็นเชื่อมโยงกับทางพุทธศาสนาหนึ่งเขาได้รู้ถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยอย่างเขากับคนแก่เนี่ยมันห่างกันมากการที่เขาได้ไปร่วมกับคุณตาคุณยายมันจึงทำให้เขาได้เรียนรู้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ซึ่งมันควรจะเกิดขึ้นในสังคมไทยให้มากขึ้นกว่านี้ สอง แพนกับปังปอนได้เรียนรู้ความสุขที่เกิดขึ้นในกิจกรรมจริงๆตัดริบบิ้นทำโบตัดริบบิ้นทำพวงมาลัยหรือแม้แต่หาพวงมาลัยมาคล้องคอแล้วต้องออกไปฟ้อนรำเนี่ยมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในตัวของกิจกรรมของความอาสาและมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้ทำแล้วถึงแม้จะเหนื่อยถึงแม้จะหนักแต่มันนำรอยยิ้มไปประดับบนแก้มของคุณตาคุณยายปังปอนกับแพนได้เห็นเขาก็คงจะมีความสุขกับรอยยิ้มนั้น และสุดท้าย แพนกับปังปอนได้มองเห็นความดีงามของประเพณีของคนไทยว่า เป็นชนชาติที่มีความเจริญมาคนเราจะงามด้วยมารยาทแต่ประเทศชาติอย่างเราเนี่ยจะงามด้วยวัฒนธรรมประเพณีนี้จึงทำให้ประเทศชาติของเราสวยงามเจริญพร
ผมทำได้เยอะแล้วครับ
ไม่ต้องเลยเขาเกิน
อย่าอย่าอย่าของพี่อย่ามาอย่ามา
เอ้ยอย่าขี้โกงดี
ถ้าต้องไปมอบให้คุณตาคุณยายเราจะบอกคุณตาคุณยายว่าอะไรบ้าง
ก็ อยากบอกว่าขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ อายุยืน แล้วก็มีความสุขมาก